เดี๋ยวขออนุญาตลงโซเชียลมีเดียทานเนาะเป็นอะไรมาเป็นอะไรมาเป็นอะไรมา
ค่ะยินดีค่ะเออปวดหัวเข่าค่ะหัวเข่าค่ะ
ตอนนี้มันจะปวดตรงนี้ปวดตรงนี้อยู่เนาะ
เออปวดตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นมากกว่าค่ะ
โอเคแล้วตรงนี้ปวดไหม
อ่า ตรงนี้ไม่ค่อยปวดค่ะ
โอเคแล้วแล้วไปโดนอะไรมา
เอ่อก็จะมีจากการยืนนานๆนะคะ
อ๋อไปหาคุณหมอยัง
อ่าหาหมอแล้วค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นอะไร
เอ่อท่านบอกว่าเส้นเอ็นอักเสบค่ะ
อ๋อเส้นเอ็นอักเสบและท่านให้ทำอะไร
ค่ะแล้วก็ท่านจะให้กินแค่วิตามินซีกับแคลเซียมยาไม่ค่อยได้กินแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ตอนนี้ที่ปวดมันก็ปวดจุดนี้
ค่ะปวดจุดนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ใช่หมอนะผมจะเสกให้เสกให้
ค่ะ ค่ะ
เสกเขาเรียกเพิ่มพลังจิตให้ใช่ไหม
ค่ะ
ช่วยฟรีเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยนะตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลองลูบดูเนาะดูเจ้ากรรมนายเวรหน่อยเนาะเจ้ากรรมมันเป็นปลากับงูอะเราไม่รู้ชาติไหนเราไปทำกรรมกับเขาปลากับงูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ชาตินี้เผลอไปมั่งไหม
งูนี่ไม่อะแต่งูอะเด็กๆหนูเคยฝันเห็นงูประจำ
อ่านั่นแหละเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะแล้วก็ปลาเนี่ยอาจจะมีแบบว่าพ่ออะตอนเด็กๆพ่อก็เคยเคยไปจับปลามาแล้วเราอะอาจจะต้องฆ่าปลาอ๋อ
แล้วก็ปลา อ๋อไม่เป็นไรแล้วก็ไปทำชำระหนี้สงฆ์นะวัดไหนก็ได้ทำละร้อยสองร้อยอุทิศปลาอุทิศงูอะไรอย่างเงี้ยทำเรื่อยๆนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวจะเสกให้
ค่ะ
เสกให้ทั้งตัวเลยดีกว่า
ค่ะ
เอาเดินดูซิโล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งเนาะ
โล่งค่ะโล่งขึ้นเยอะค่ะอาการที่เคยปวด
เออ นั่นแหละเสกให้แล้วเสกให้แล้ว
คือ มันจะค่อยหายไปค่ะอาจารย์
จ้ะ เสกให้แล้วเนาะโชคดีนะ
ค่ะถ้ามีโอกาสหนูถ้าเผื่อมีอาการอะไรหนูมาหาอีกทีหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปหาพี่เล็กพี่เล็กเนาะเออจ้ะ จ้ะจ้ะ